โหอากาศร้อนขนาดเนี้ยยังจะให้ฉันใส่เสื้อกันหนาวอีกเนี่ยนะเราจะให้ฉันเป็นลมแดดตายหรือยังไงอะ
โอ้โห คุณสุยคะ หนูขอเถอะนะคะ เราถ่ายหนังเกาหลีกันอยู่ เรื่องนี้เกิดขึ้นในฤดูหนาว คุณสุยใส่เสื้อแขนสั้น มันไม่สมจริงอะค่ะ
ก็หาคนถ่ายแทนข้างหลังไงคะเพราะดาราระดับแม่สุยนี่ถ้าเกิดเป็นลมลุกป่วยขึ้นมาเพราะกองละครเรื่องนี้บังคับก็ระวังนักข่าวมาถล่มเอานะคะ
เอา
จะดาราหรือไม่ดาราผมไม่สนหรอกนะ ถ้าคุณไม่ยอมถ่ายอ่ะก็ถอนตัวออกไป อย่ามาทำให้ทุกคนเสียเวลาเพราะรอป้าคนเดียว
ผู้กำกับคะจะเปลี่ยนตัวแสดงเรื่องนี้จริงๆเหรอคะถามจริงๆเถอะถ้าฉันไม่แสดงเรื่องนี้จะมีใครอยากมาดูไหมถ้าฉันไปแล้วอ่ะอย่ามาอ้อนวอนขอให้ฉันกลับมาอีกล่ะ
เอออย่างป้าเนี่ยนะ มีผลต่อเรตติ้งอ่ะ ผมลากใครสักคนที่เดินผ่านมา ยังเล่นดีกว่าคุณเลย ป้าคนนั้นอ่ะนี่
เดี๋ยวก่อน
เสื้อผ้าหน้าผมจัดการเลยครับ
ไม่ค่ะไม่คือ
คุณช่วยผมหน่อย ป้าคนนี้ถ่ายวันเดียวค่าตัว200,000เดี๋ยวผมให้ข้าว2 กล่อง
ป้าข้างบ้านแบบเนี้ยมาเล่นใครเขาอยากจะดู
รอแป๊บนะเดี๋ยวฉันกลับมา
ฉันพร้อมรับบทคุณป้าเกาหลีแล้วค่ะ
ไม่ไม่ไม่ ผมสวยแบบเนี้ย ผมให้ได้เป็นนางเอกเลยครับ